ยี่สิบแปดบวกสิบห้าเอาที่แรกสิบสี่บวกสิบสี่นี่เป็นแปด
นี่อีสานเนี่ยได้บทปะน้อย
ปลาน้อยสมปลาได้อจ้าปลาตะปลาน้อยปลาซิวบ้าน
อืม
หอมคัก
ครับ
แซ่บแซ่บ
อ่า
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้
นี่ปลาน้อย
กินแซ่บบ่เนาะแม่ค่ะกินข้าวข้าวแลงข้าวสวยครับ
ของง่าย
ข้าวง่ายห้วย
จ้าเยอะมาอีกแล้ว
ข้าวเมาข้าวเมา
ไปยังไง
นี่เข็มฉีดยา เข็มฉีดยา
อะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันเนี้ย
ครับ บ่ทายแม่ค้าดอกพี่น้อง
ตรงเดียว
บ่อยากทาย
เปิดใครไหมคะโอ้ยอย่าทายหรอกไม่ค่ะบ่สวย
อืม
ไม่ค่ะหนาสดโพด
ไป ไปขายของช่วยแม่หน่อยไป
มาขายของช่วยไม่หน่อยนะเดียว
ไป ไป
เอาตำมะฮุงไป ไปตำมะฮุง
ไป ไปเลย
อุ้ยจำอีหลีได้บัดนี้
ตำอีหลีเด้
ไปไปตามเลย
ยังแต่อยากตำเด้
มีตามอะไรไปตามเองเลย
เอาแซมตำมะฮุง
อืม
เอาเองเลย ครับ
โอ้ย
มีผงชูรสเท่าไหร่เอาให้หมดเลย
ถือใจคักว่าที่นี่เอ้ยว่าที่นี่
ควัดน้ำมันออกก่อนนะควัดน้ำในครกออกก่อน
พวกน้ำปลาแดกเขาเจ้าขายน้ำปลาแดกเขาเจ้าจ้างคนไปตำบักหุ่งเนาะ
เออ
บอก
โอ้ยจะเอาจริงๆเหรอ
มานี่
เออ เดี๋ยวมัน
มานี่ แพ้หอยได้เท่เพราะว่าลูกไผ่ลูกข่อยได้เนี่ย
ลูกผู้ใดก่อน
ลูกข่อยนี่แล้ว
คนไหน
คนนี่แล้ว
นี่บ่เฮงๆนี่บ่ลูกเจ้า
นี่นี่เห็นว่าหนาคือกันเลยนี่
อืมอืม
โอ้ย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 
เต็มที่เลยลูก
อืมว่าที่นี่
หนูไม่ถึงหนูก็เดินอ้อมสิลูก
ให้แม่หน่อยตำให้
เอาตามตาม
ให้แม่ ให้แม่หน่อยเอาใส่ให้ก่อนลูก
ยืนไม่ถึงก็เดินอ้อมเอา
ล้างมือเด้อ
ให้แม่หน่อยเอาใส่ให้ก่อน
ล้างมืออยู่ในถังนะ
เอาตามตามแล้วตาจะถ่ายให้นี่
มันเนกเอามันยัน
หนูก็หยิบเส้น
ต้องมา
มะละกอใส่ด้วยลูก
มาขายทุกวันไหมนี่จะมาขายทุกวันไหมช่วย
เออ เออ
แม่หน่อยมาวันจันทร์กับวันศุกร์มาขายเลย
จะมาขายช่วยแม่ทุกวันพนะคุณวันอืม
เอาเครื่องเสียงมาด้วย
ลูก ลูกกตัญญูเนาะมาขายซอยแม่เนาะ
เออ เออขายช่วยแม่
เครื่องเสียงมาด้วยร้องเพลงด้วยไหม
เอาไม้ติดหูมาด้วยนะ
เออ
เพิ่นไปเพิ่นไปขายน้ำปลาร้าเพิ่นไปไปตำให้เขา
โอ้ยไม่บอกพริกแหลกไปลูก
มาแลกแล้วแต่เจ้าสิกินได้หรือบ่ได้นะ
เอาลองดู เดี๋ยวตาจะไปชิม อ่า ผู้ที่จะทำการชิมในวันนี้ คือท่านผอ
ฮะ
ที่บอกพ่อออก
ผอ
น้ำปลาร้าไม่หน่อยอร่อยนะไม่หน่อยปรุงเอง
มานะครับซิมได้ครับเจ็ดปีจังใจายเที่ยหนึงก็ได้เด้อร้านนี้ฮะบ่ได้บอก
ว้า เวลาเที่ยวพูดไหนสื่อของเนาะ
จักแล้ว
แถวที่สปอนเซอร์ใจให้กับใครอยู่เนาะ
เออ
คือจังว่ามื้อนี้เป็นโปรพิเศษ
งั้น เออ
ชิมได้เกี่ยวเขาแล้วจังจ่ายเที่ยเดียว
ขนาด สิกลับไปแล้ว สิกลับขึ้นมาแล้วยังพันวนกลับขึ้นมาอีกอยู่จักอีหยังมากมายหนักหนา
เอาความเป็นหอดคือถึงว่าเป็นเรื่องธรรมดาตัว
ผมคนขึ้นฮอดกัน
เออคนจนหอดกัน
คนจิฮอดกัน
ระวังเข้าตา
เลยไปยูเทิร์นพุ่นบัดที่นี่จนสิฮอดบ้านกับของ
อาติแม่นสิฮอดยามใดเป็นหยังบ้านซื่อๆ
เออเออเอาอืม
เอ้ย ใครรับผิดชอบวะนี่
เฮ้ยเราผิดชอบกัน
นี่นะครับพี่น้องครับหมอสแกนนะครับ
ทำไมไม่เอามีดปาดปาดยัง อ้าวตัดแล้ว
คือผู้ใดสิแต่งงานกับหน่อยก็สแกนเอา
เออสแกนนะ
สแกนผ้าดอง
เออ
อ้าวมะนาว
แสดงว่าตกตกลอยยันแล้วหั่น
ฮะ
ตกลอยเจ้าแล้วเสือยันตัวเราหน่อยว่าหั่น
ฮะตัววะ
ระวานอาจารย์จะเห็นไว้หน่อยมาบ่นะเลยยางมานี่นะ
ในปากกาว่ามันมีผัวเด้อค่ะเด้อ
บ่มีผัวเด้อสิบอกให้พี่น้อง
พุ่นหลังปีใหม่พุ่นเขาจังเสียว
เออ
ไม่กับป้าท่านเนี่ยเอาง่ายดอก
ขาลำ
อืมคาลำคาลำ
มันยากเถียงกัน
อืม
เอาอย่างของแข้งของขาเนาะ
พี่น้องครับบัตรเสียไว้สำนีแหละทายมาโดนแล้ว
มันยางเอาก่อนตัว
ทายมาโดนแล้วทายมาโดนแล้ว
อืม
อ่าสิญาติมันมีคนเบิ่งให้นะครับ
ครับ
อะ
อะไรคะ
มาสร้างคอนเทนต์อยู่นี่ไอ้สายัณห์
เออน่ะ
เจ้าก็รอคือเก่าอยู่เลยเนาะ
เออเออนั่นอุ้ยจะได้เบ้าถือใจเตี้ย
รอคือเก่า
แม่
แม่ยังย่องเราหลาย
รอคือเก่าตัว
นี่ล่ะคัน
นี่แหละ
นี่ล่ะของ
คนหูแจ้งตาทิพย์นี่ล่ะนี่ล่ะ
เออ คนหูแจ้งตาทิพย์มันเป็นเพราะทำ
แม่
เอา
เออ
ว่าไม่ก็น่ะ
ติดตามจ้ะ
คนเว้าความจริงก็อยู่นี่ล่ะ
เออ
แม่ว่าไม่ก็น่ะสายันรอบ่ขอ
โอ้ยรอคือเก่า
นั่น นี่ล่ะจื้อไว้เด้อแม่ค้า
อันว่าว่ารอหลายก็เก่าหลาย
เพิ่นตัว
อืม
ฮะ
เพิ่นตัว
หัวก็ดีใจ
แม่น
อืม
ลูกเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเนาะ
มีผู้ใดบ่มักย่องบ่
แมน ละ
แม่
เอาไหนลูก
พูดเอาไหนพูดพูดพูด
เออ
เอาอันใดเอาอันใดลวกพ่อใหญ่ซื้อ
เดี๋ยว
อันนี้
ให้
บ่แม่นบ่แม่นพ่อใหญ่พ่อจ๋าแต่พ่อใหญ่เขาเขาก็เอิ้นพ่อจ๋า
เดียว เออ
เออพ่อจ๋าเออพ่อจ๋า
พ่อจ๋า
เออพ่อจ๋า
อืม อืม
พ่อจ๋าจะซื้อให้เอาอะไรลวก
แม่มาเอาแม่พ่อจ๋าจะซื้อให้
เอา มาซื้อไหมล่ะแม่ แม่จ๋ามาซื้อไหม
อีหลาวยังเนี่ย
เอามาเอารถลูกมา
อันนี้แซ่บแซ่บปลุกเสกมาแล้วลูกเอ้ย
อืม เออ
กินแล้วถูกหวยร่ำรวยนะจ๊ะ
อืม
อยากจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกินผลไม้ร้านนี้นะจ๊ะ
เพิ่นอยากแต่บ่จักอันสายาเพิ่นเนาะสายเดียวสายสิญ
ฮะ
เออ เอา
องดูเพิ่นเพิ่นเอาสายสิญมาเลยเอาบ่ลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกปล่อยไหม
ตกลงสิให้หลานซื้อบ่เดี๋ยวนี้อีแม่
เอาบ่ มันบ่เอา
ซิมไหม
เป็นคือบ่เอาลูก
หั่นนี่พูดน่ะหลายแถว
ผู้ใดสิซิม
ฮะ
พูดน่ะแม่ป้าเพิ่นก็
เอาก็เซ็นไว้ก่อนก็บ่เป็นหยังแม่เพราะว่าร้านนี้เขาเจ้าให้เซ็นอยู่แล้วแม่
บ่เอาเพิ่นเพิ่นซื้อสิให้บ่เอาไงอันนั้น
อร่อย ตักใส่ถุงเป็นไหม
อืม
โอ้
เอาใส่ถุงกลับ
พุ่นน่ะกะตา
เอา
ไปกิน
คอนเทนต์
เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วจะปิดคลิปแล้ว
ที่บ้าน
อืมโอ้มาชิมเลยละ
แม่พ่อใหญ่ยักษ์เจ้าก็มาที่สั่น
มามา
เดี๋ยว
เออ
ยักษ์ไส้ก็มา
ให้ตาคมชิมก่อน
ตาครบชิมก่อนมามามา
ไอ้ทางนี้ร้องเพลงแล้วก็พุกบักนี่ไปหาลักล้านอื่นนะเขาเจ้าเหลียวมาพี่หมด
แต่ว่าอัน
สวย
แต่ว่าไอ้เจ้าคือบ่เห็นสันไอ้เจ้า
ไอ้เจ้าไปอยู่ลาว
แม่แบบที่เนี่ย
ไหน
หวานครับ
อืม
อันนี้ไอ้เจ้านึงปิ้งไก่อยู่หันไก่ใส
คนแม่ค้าหน้าหวาน
ไม่ข้างมัน
มาไอ้ยักษ์ไส้
เอาเลยครับ กินแล้วถูกเลขครับ กินแล้วถูกหวยกินแล้วร่ำรวยกินแล้วปลุกเสกมาแล้วนะจ๊ะผลไม้เก้าวัดนะฮะ แล้วผสมตีนเจ็ดป่าช้ามาแล้ว
โอ้ท่านนี่ก็มีน้ำนะพี่น้องครับ
ใครยังไม่มีคู่กินแล้วจะมีคู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
โอเลี้ยงชามะนาวเฉาก๊วยลำไยมะพร้าวเก๊กฮวย กระเจี๊ยบ ชานมไต้หวันนะครับ
เฮ้ย
ชาเย็นชาเขียว เอา
ใจสิ
ซื้อตำหูร้านนี้แล้วเพชรมากินน้ำร้านนี้เด้อ
เออกินตามมาหุ้งร้านนี้เราไปซื้อน้ำร้านนั้นอันนั้นก็ปลุกเสกมาคือกัน
อืมอ่า
เอาใส่หมดเลย
ทำไมตังหวานจังวะ
จงไว้ให้แม่กินอยู่ ฮะ
หวานมันหวาน
เพราะแม่หน่อยไม่ได้กิน
หนูกินเถอะ เอาเบิ่งคลิปยาวพี่น้องอืม
มามามาพี่น้องมาน่ะ
ว่าแม่นนักร้อง
ร่ำรวยแล้วบัด
นักร้องบ่มีเงินพอบาทเนาะ